บางนี่แหละบางที่ตักนอนโรงพยาบาล
มาจ้า มากินส้มตำน้ำกันนะจ้า
แม่หุ่นยังสวยเนาะ
วันนี้ สาวอยู่กับมารับจ้าง
อืม
60
กูมันนะคะ วันนี้ค่ะ ค่ะกับเขา
61 62
ให้พี่น้องเบิ้งได้อค่ะ มาเด้อกินส้มตำในกันเด้อจ้ามื้อนี้สาวอยู่มารับจ้างกูมันเด้อค่ะ
อืมปลูกมันปลูกมันอ่ะ
ของยาไล่ค่ะ กินข้าวในกันเด้อค่ะ
อืม
บูได้ยังน้ำพริก
มาเถอะ
มะนาวยัง
มีตำบักหุ่งมีหมูหัวหมู มีสามชั้นมี
ไหนล่ะ
ไข่ทอด
มาขออยู่
หนังไก่
เออ อ่ะ
ปลาทอดลูกชิ้นทอด
อืม อืม
ตำบักหุ่ง
อืม
ปลากระป๋อง
มีทุกอย่าง
ใส่ยัง
มีทุกอย่าง
ใส่มะนาวนี่
เออแต่มะนาว
อืม
แล้วพริกผงใส่นะ
ตายละปู่กูยังไม่ได้มากินเขาเลยแค่ดีแล้ว
เอออ่ะปูอ่ะพอไหม
พอแล้วพอแล้ว
ทำแล้ว
บ่อดค่ะก็ว่าไป
อืม
บ่อึดบ่อึด เล็ด
พริกน้ำ
หาซ้อนกลางมาเนาะ
ทอด
เนาะ
นี่เขาล้างมาเมื่อกี้นี่
ถูกต้อง
แทน
อืม
เออให้กินข้าวน้ำน่ะ
โอ้โห
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
โคราชบ้านเองค่ะ
เรียกงัวมากินนะ
สาวอีสานโคราช
อีสานโคราชหากิน
อีสานโคราชหากิน
อีสานโคราชหากินแสดงว่าจะเอาพาแซ่บบ่เอาดอกคุณเฮ็ด
โอ้ยคือต่ำเผ็ดใช่ปะ
อืม อืมเผ็ดเตะ
เผ็ดดิ
อื
หนูว่าหวาน
ม
หวาน
หนูว่าหวานอย่าบ่เผ็ด
กินหวาน
เผ็ด
คำเดี๋ยวรู้เลยนะ
เก็บพริกออกกัน โอ้ยถอดหมวก
ถอดหมวกเธอห่อน
อืม
ไหนหมวกขาวไว้แล้ววันนี้เดี๋ยว
อยู่ไหนหรอ
อยู่ไหนล่ะวันนี้
อืม
ไหน
ไป
อืมเอาไปตากแดดเลย
มาเขาตากแดด มาเขาตากแดดมีแตะมด
หมวกขาววันนี้ต้องหุงแจ๊กข่อย
อืม
เขาท้องน้ำเป็นแบบนี้อ่ะ
กลับมึงงับไปไป
ตัวอุบด้วยนะ
อืมโต๊ะอุบเลย
เดี๋ยวหน้าไปไว้ทั้งผัวหน้าไปทั้งบน
ไปแล้ว
ละลายละลายมามาเดี๋ยวแกจะโยนลงอัดเดีย
กินที่กิน
มาแล้ว
มาเดี๋ยวนี้น้ำพริก
เอาเอาบักนาวลงยัง
อืม
อยากไปนั่งทางงานไล่ไหมเดี๋ยว
ลงแล้วแต่จะน่ะป๋า
ไปขอโคก
นั่งนี่เอ้ยขึ้นมานี่เอ้ย
เฮ้ยมึงจะโต๊ะ
มาบ่ได้เด้อ
มัน จะ
นี่
อืมนั่นแหละ
ลง
เออนั่งนี่แล้ว
เออ
มันจะลมสิปรุงยังเนี่ย
สองคนนี่ก็หมด100 โลแล้ว
อืม
มึงที่นั่งข้างบนเนี่ย
เออเอาขาลงมานี่พักคือบ่เจียวบ่
น้ำปลาคือบ่ใส่ล่ะ
มาจ้ากินข้าวน้ำกันนะคะ
ไหนไหนแล้วน้ำปลา
อยู่
เยอะจักหน่อย
เอาบักนาวใส่ยัง
ใส่ยังครู
แต่เราว่ามังนาว ครับแต่นี่
ใส่ยัง
เอาอีกบ่ จะใส่แล้ว
เอ้ยตั้งแต่หาอย่างเรามันอยู่คือแต่เราอยู่เลย
ใส่แล้ว
มะนาวใส่แล้ว
บักนาวอ่ะ
ใส่แล้ว
เอา
อืม
แก้วไปไหนล่ะ
ขัวบ่
ลองกินดู
ใส่ข้าวคั่วเลยนะ
เราก็บ่ใส่น้ำ
อืม
เอาพักแทน
น้ำปลาตับ ผงนัวลง
อืม
ใส่หลายแซ่บหลาย
แล้วถุง
แม่นถูกต้องเยี่ยม
อืม
หัวที่ได้ลานครับ
ลานทางไว้จ้ะ
ล้างจำเตื้อหัว
โอ้ยหมดดูอ่ะพี่น้องเอ้ยเอาถ้วย
ว่าจะแสบวะ
โอ้ยหมดหลายเลย
ตักดีกว่าเฮ้ย
ว่าจะแสบวะ
อืมใครบอกกินอีนึงกินเอง
หมดหลาย
พริกอันนั้นนะด้วย
มัน
อืม
มันซอกใส่แล้วคุกวันเปรี้ยวปะ เปรี้ยวปะ
พริกบ่เปรี้ยว
อืม
ปุ๊ใส่เรื่องเอาไปตากแดดด้วยเต็มอยู่เนี่ย
อืม
กินแค่นี้เนี่ย
บ่ออกไว้ตากแดดบ่ออกดอกหมดอันนี้มัน
เออ
หมดคัน
มาจ้ากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะนี่ค่ะส้มตำกับมีเด้อค่ะ หัวหมูปะเนี่ย
อืม
นี่กาไก่จอด
หัวหมูหัวหมูต้มหัวหมู
เอาหมูเอาเลยอ่ะเอาลงเลย นั่นละ เออนั่นละ
บีบลงผักหวานมันคือเปรี้ยวครับ
บ่เปรี้ยวหรอก
อืม
บ่เปรี้ยวบ่เสียบ
อืม
เปรี้ยวหลายก็จะจิ้มหลาย
คุณน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี่ ปูซักนั่งนี่ก็ได้ดอกปูนี่น้ำพริกกะปิเฮ้ยแสน
หนังเทิงเลย
อืมอืม
พริกกะปินี่น่ะ
อืมอันนี้น้ำพริกอันนี้อร่อยละ
ไปกับไปทอดพอดีให้ทอดพอดี
หัวหมดเลย
อืม
หมดลงมา แต่สมัยเดี๋ยวดูนี่นี่น่ะ
เอาบางงานนี่ละฉลองตานี่แหละ
อืม
ที่ไปเป็นคู่กรุงเทพไม่ได้ไป
โคราชนี่
ได้กันไหนพี่
เขาเอิ้นโตโคราชอีกอะ
อ๋อ
เจ็ดสองหม่องแล้ว
ไหน
อ๋อ
สา
อืม
สา
หืม
สา
สา หึ่มกันหน่อยนะ
บอ
อย่าไปหันวัดนะ
ก็ยังจะหยัดอยู่นะเว้ย
โอ้ยนั่ง ทั้ง
เจ็บกระเทะ
นั่งทั้งหมดยังไงเนาะ
กระเทะออกกระเทะออกอืม
ไปกันไป
เอ้ย
เว้ย
อืม
อย่าขมำลงเด้อ
อืม
ให้นั่งสบายสบายยังไม่อยากไปนั่งงันอยู่
อืม
อันนี้พาไก่ด้วย
วันที่สองนี่เด้
ผักต้ม
ไปงานโต
อืม
อืม
นี่ปูน้ำพริกกะปิ
อืม
ไปเป็นครูกทมแล้วมาเป็นครูโคราชกัน
อืม ได้อันไหนก็เอาก่อน
เกียรติตองที่บอกว่ามันจะไล่กันแม่นี่นี่นะ ออกไล่ๆกัน
อืมเขาขอหลายขึ้นไปหมด
อืม
ขึ้นใหญ่
ฟัดนี่สีเขียวกันไปไปมันก็กด
ไอ้ที่อยู่เนี่ย
หมูไปได้ยังไงนะ
อืม
พัก
อะไร
พักตุ่ม
เออ
อืม
อืม คือแดงดีแต่ว่า
หมดเลย
หืม
แดงค่ะ
เนาะ
บ่เผ็ดแล้ว
อืม
เคี่ยวเลย
มันหลายเนาะหมดเนี่ย
อยู่ไปไหนอีหรอปู
มีทั้งมีหลักมั้ง
ปดไปจ้ะเดี๋ยว
ไม่พูดหรอก
อืม
สดตอนนี้ก็พักโล่งบ่
อืม
กินมด
ไปดินอยู่ในน้ำ
กินมดตัวนึงเขาว่าโง่ไป7 มื้อวันนี้
อืม อืม
สองตัวก็14 มื้อ
อืม
อืม
จังอย่างพริกกะปิอย่างมันเนี่ย
เราเผ็ดเนาะ
โอ้ยพริกยังไม่สองเม็ด
ไปอยู่มาจับ
คอยบ่กินเผ็ดเนาะ
ไปอยู่มาจับไฟนี่ไม่เช้านี่
เออ
อืมให้ปูอยู่จับ คอยว่ามันคือบ่ได้ยินตึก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 
มีใหม่อยู่เด้ มีใหม่อยู่
เลยเนี่ย
หืม
อืมมีใหม่อยู่
ช้อนกลางเขามี
อืม
กินเอาดูด้วย
ไปอยู่จับชอดปักเลยนี่
กินดูด้วย
อืมผักละ
ไป
กินนะดูด้วยนะ
<laughs> สดดอก
อืม
มีใหม่อยู่
เนี่ย
ปลูกใหม่ไปอยู่เนาะ
กระฉันก็เห็นอยู่มาเจ้านี่ฉันบ่จับ
อืม
ฉันน่ะพิชาลงถอดนะลงจับเนาะ
อืม
มัดไม่ไว้เนาะ
บอกของตก
บ่ทำบอกว่าไง
อืม
มันเป็นเรื่องกันนั่นเหรอ แม่แกชนะเดินมาถอดนี้
เออ
แกหมุนมานี่
หาไอ้หางวนี่บ่ต้องไปดูนัก
มันกินอย่างดีเนาะ
กินยังขางัวก็อย่า
เขามันก็
อืม
เขากินอย่างดีเนาะมันหลายอย่างพอ
มันรู้ วันนี้เกี่ยวกัน
หลายอย่างยังว่ายาไล่หัวมาหลายโพด
อ่ะ อืม
ก่อยก็ว่าสิมาตำจุ่มนั่นแหละเดี๋ยว
หมดเนี่ย
บ่
เมื่อตะเขา
เขาบางอย่างอย่างขาวเลยว่ะ
กินไม่หมดดอก
อืม
สีขาวโพด
โอ้ยไปเทปลายเขาผลกันน่ะ
นี่ก็ขาวยา บ้านโอ้ขาวไหม้ยานี่ขาวไหม้
ตาแกมันตาอะไรแก
อืม
แจ๊กกะทีเขามาไงไม่ถุงเดียวกะเทลง
อายะ
บ้านี
นี่
่
ทำไมเขาอะไร
ปลายเขาก็เนี่ยผลกันอุ่นเลย
เออไปเขาก็ขัดสัง
มันนาจะใส่มาคนละถุงเลย
ก็คนละถุงตัว
อืม
บอกคนละถุงฉันจะเบาหุงได้ในประเทศฉันทอดให้พี่น้อยหน่อยนะเข้านั่นน่ะ
อืม
โอ้ยก็ดูเอง
อืม
ฉันก็ยกออกไว้ต่างหากกับมันละเด้ล่ะ
อืม
เทปนกันเอเลย
อืม
คัดมาอย่างนี้เลยบ่คัดซ้ำเท่เนี่ย
อืม
เออ
เหลือ
เดี๋ยววันหลังค่อยไปหล่นเนาะ
นก
เออ
รอนให้ไก่
อืม
ให้ไปหน่อยกันนะ
อืม
มันไปสีใหม่เลยนะ
มันเขาตัดใหม่ได้อีก
เออ
อืม
ฟันอย่างนี้เขียวไป
น้อยน่าก็ชอบตาสามชั้นนะครับ
ทั่วอาณาจักรเหรอเขาตัดใหม่
อืม
อืม ตรงไหนก็มีแต่เขาตัดใหม่ <coughs> พี่เริงไปหากินตรงไหนดูพี่เริง
ยำ อืม ตัดใหม่ยุคาดอกนะ
หมดแล้ว
เมื่อแล้วในวัด
เมื่อตอนนี้
เอาจนเกลี่ยงเนาะร้านเลย
โล่งดีแล้ว
โล่งดีอยู่จ้ะ มากลางคืนกับพ่ออย่าน่ากลัวไรเว้ย
อืม
ปลูกแต่สมัย นายเกิดได้สักปีแล้ว
นี่
ได้2 ปีจะปีแล้ว
จักอยู่เป็นตัวอะไร
ยากับฝนมาเตรียมไถหุ่นนะยาเนาะอันนี้เนาะ
ฮะ
ไถหุ่นเลยเนาะพวกเจ้าฝนตกมานะ
ทำไมฮะ
ไถหุ่นนะไถไปนะ
นักบัวนอนเลย
เป็นไถดะบางที
กระผุงไปกระผุงมาโลกสาร
เนี่ย
อะไร
จะนอนดูเฉยดิ
ไฟนะไฟเนี่ย
อ๋อ
พี่เรา
พี่บอก
อืม อืม
เวลาต้องอย่างงานสิเพเนาะ
อ่ะโกกายมาปลูกว่ะ
โลกสาร
อืม
จะนอนดูเฉย
อืม
อืม
นายหอดเห็นมันปะ
เนี่ย
เห็นตัวเลยเนี่ย
เห็นสูงขึ้นสูงขึ้น
บอกว่าโอ้ยมันนอนเป่าหัวแล้วเว้ย
เออ
อันนี้ของลาเห็นต้นทมใหญ่เนี่ย
น่ะ
อืม
ว้าย
อืม
ขนลุกเลย
บนหัวลูกกันเนี่ย
อืม
อืม
ลองไปเห็นแต่นางงาใหม่
อืม
เพราะหนีจากต้นมะขามเด้
อืม
จ้ะ
หนีจากต้นมะขามมาอยู่นี่
อืม
คักเนาะ
อืม
อืม
ผีนาวะ
น่ะเชื่อฉันไหม
อ่ะเพราะพี่ชายแกเคยเห็นคือกัน
อืม
ฮะ
ผีนาเนาะ
พี่ชายแกก็ว่าแกเคยเห็น
เห็นใจ
มาขาดหน้า
นี่แหละต้นนี่เด้
นั่น
อ่ะ
อยู่นี่เด้
มาขาดหน้าเนาะ
ก็ต้นอะไรเนี่ยที่เนี่ย
ต้นกระท่อมใหญ่
ตะ
ทำไมกันเนาะไม่เหลือหรอ
เออ
อ่ะมึงเห็นตอนใด
นานเดี๋ยวอีปีที่ว่ามันฉัน
เจอ มาขาดหน้าวะ
มา ไถนาตะเพียงอะไรตรง
อืม
อืม
มันคืนนะ
ก็มาอยู่นี่เลย
เออกลางคืนเนี่ยพี่ชาติแกเห็น
เห็นเป็นไง
ไอ้ร้อน นั่นไอ้ต้นบนต้นนั่นน่ะเนี่ยมองขึ้นไปง่ายหรอเห็นตั้งแต่ชุดไทยนั่งหอยขาเสลิงอยู่
นั่นเนี่ย ว่าอันเดียวกันเลย
อันเดียวกัน
นี่
โอ้ยว่าคนลุก
มาตรงไหน
อืม
เออคนหัวลูก
เนี่ยต้นทมอันเดียวกันเลย
ว่า
ตรงไหน
คนลุกเลยเออ
ลูกโอตรงไหน
อืม
อืม
แต่ที่ให้ขวาน่ะมันบ่ขวาดอกเองบ่รู้
อืม อืมอืมคน
อืม
ลุงยาตรงไหน
หัวลุกอันเดียวกันเลย
อืมคนหัวลูก
นี่ต้น
ต้นกระท่อมใหญ่เนี่ย
กระท่อมกลางดิ่งนะ
กูจะคนหัวลุกแต่คน
อืม
ต้นที่จะว่านี่นะนี่นะนี่นะ
หัวลุกเถอะ
เออ
ไปอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
ขนลุก
คนลุกเลยนะ
อืม
อันเดียวกันกับลาเอ็น
เออ
ใช่ยุทธไทย
ไม่มอง
ยำขึ้นนะ
อืม
อืมกลางคืนนี่ได้พี่ชาติมา
มอง
ผมยาวเจ้ยเลยแหละ
มองขึ้นไปแล้วมันเชียงตาเนาะมองขึ้นไปอ้าว
อืม
มันอะไรมันนี่
ตกใจดูปูนอนทางเก่าเนี่ยไปดึงขาชีนะ
มันอะไรเนาะว่าจะใส่ชุดไทยว่านั่งหอยขาขึ้นแง่ง
อืม
เออนั่นก็นั่งหอยขาคือกัน
เนี่ย เออ
บักลาเอ็นนั่งหอยขาคือกัน
อืม
ตัวดำปึ๊ดเลย
อืม
โอ
เนี่ย
แล้วพ่อจะเอาบตัดทิ้งเนาะ
้ล่ะ
เนาะ
บตัดทิ้ง
อาจจะไปตามให้เพิ่นให้เพิ่นอยู่
ตัดบ่ได้ดิ
นี่
บ่รับอะไร
ตอนแรกอยู่กับต้นไอ้ทอนใหญ่
อืม
บอกคนอยุธยามาประมาณ6 โมงนี่แหละที่ว่าโพเพกี่คำเน่บะคำเน่
อืม อืม
มันก็เฮ้าเฮ้าเราบอกคนให้คนเกี่ยวน่ะ
อืม
มันคนไปคอยดูเขา
อืม
มันว่ามันเห็น คนใส่ชุดไทยอยู่นางงาไม้ผมยาวเฟียเหรอ
อืมอืม
อืม
คนลุกเลยเนาะเขาบอกซะ
ว่าอะไร ฉันนี่ฉันไม่ใช่ว่าทำให้เร็วนะเห็นกูเห็นผีว่าเราว่า
อืม อืมอืม
ผีอยู่ต้นไม้ใหญ่นั่นว่าเราว่าใส่ชุดไทยว่า
อืม
วาย ทีนี้ทิดวังก็เสียดว่าแล้วมันที่โหทำไมมันที่เฝ้าเกี่ยวทำไมว่าเขาโหเร็ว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 มันบอกสินะ
อืม
มันพอนั่นเมื่อหลังมาเดี๋ยวมันจะมาเบา
อืม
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 แล้วก่อนเนาะ
มันซื้อบอกเบิร์ด
อืม
ผมเป็นคนกลัวผีไอ้คนขับ มันกลัว
อืม
น้อยคนเดียวบอกเรื่องเดียวกันเลยเขาเห็น
อืมเรื่องเดียวกันคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
อืม
แล้วไอ้นี่
แก
มันเป็นเรื่อง
แกมันก็บ่แม่นว่าน่ากลัวดอก
โอ้ย
จ้าจ้าจ้า
เราเฮ็ดธรรมดานี่แหละไม่เฮ็ดให้น่ากลัวดอก
แต่หน้าตา หน้าตาอย่างดีเลยอ่ะ
เฮ็ดให้เห็นเฮ็ดให้เห็นเนาะว่าง่ายซะ
อืมผู้หญิงเนี่ย
เฮ็ดเฉย
เห็น
เฮ็ดให้เห็นบ่มีหยังดอก
มีหยังดอก
อืม
ว่าเขาอยู่นั่นนะ
แต่งตัวอย่างงามเนาะ
อืม
เนี่ย
อืม
เดียวกันเลย
ทีแรกก็ไป เล่นอยู่นั่นแหล้ว
อืม
ไว้ว่ะ
บ่จะให้กลัวบ่กลัวดอก
บ่
จ้า
ไปยับขึ้นฟ้านุ่นทำไมกล้าอยู่
เบื่อแล้ว
ลุงนึกเนี่ยบ่ไปเลยได้เนี่ยน้องเนี่ย
อืม
จ้า
ลุงนึกประกล้าศยางผ่านเลย
อืม
นั่น
บ่เคยเห็นเลยนะ
ผมบ่ได้มาอันนั้นเนาะ
นอนดูเฉยเลย
อืม
ก็อยู่ต้นมะขามใหญ่
โอ้แบบนี้กินกาไก่ได้คำนะ
ต้นมะขามใหญ่น้องเนี่ย
จ้า
ต้นมะขามใหญ่ล่มไปอยู่ต้นท่อนต้นท่อมล้นมาอยู่ต้น
อืม
เอ้ยไอ้นี่ต้นกระท่อมใหญ่
อืม
อืม
แต่ก่อนว่าแรงมันก็แรงจริงๆเลยแหละ
จ้า
โอ้ก่อนหนาใหม่ๆมานี่ไม่ได้เนี่ย
อืม
อืม
มาไถนาเนี่ยถ้ามาบอกเก้าเล่าเต็บเนี่ยจ้างไม่ได้ไถเถอะมันน่ะ
หมดติดเลย
เนี่ย
บ้าเป็นกันได้เสียกันได้ยังไง
อืม
ทำให้ลงมาปีนั่นเนี่ย ที่มาตัดพอตัดอะไร
จ้า
ลงมาก็ตายแล้วเนี่ย อยู่คุยกับแม่นะ
อ่ะก็ <coughs> บ้านหมูหนูก็ทุก15ค่ำ
อืม
เท่าเนี่ย
เนี่ย
อย่างใหญ่เลยบ่หนีบ้านพร้อม
อืม
อืม
เดี๋ยวฉันนั่งดูตลอด
พี่ชาตินี่ก็นั่งดู
อืม
ทุกเออจ้ะทุกวันพระใหญ่พร้อม
บ่มีขัว
อืม
อืม
ที่แรกก็นั่งดูที่แรกก็ว่าถ้าไฟหลอดผมตะกอนไหนไหมหลอดแดงอ่ะน่ะ
เออ แกก็ว่าไฟแกก็ไปเรียกนางมาดู
แต่มันแกล้งเดี๋ยวทีเนี่ยเดี๋ยว
อืม
มันแจ้งอืม
มันก็ลอยเดี๋ยวมันก็แสงหน่อยแล้วมันก็แสงใหญ่นะนั่งดูมันจนหายเดี๋ยว
อืม
ก็บ่ได้ไปไหนได้อยากเขาก็อยู่แค่บ้านเขานั่น
เนี่ย
อืม
เอาอยู่เว้ย
ตั้งให้เด้อตั้งให้เด้อ
อาจจะดีเสียเขาเนี่ย
ว้าย
อันนี้แก้วเนี่ยเอา
แสงนั่นบ่แม่นแสงในผีนั่นนี่
เออ
มันที่ของว่าเลย
อืม
อืมก็อันเดียวนั่นแหละยะ
แสงหนึ่ง
นี่
เอิ้นผีเป้าผีเป้าผีโพง
บ่ใช่
ผีปอบ
คนเขา
คนเขาเล่นของ
บ่ผีเป้าผีโพงก็ผีปอบ
คนเขาเล่นของ
ผีของผีของ
อืมพี่
ขาล่างบ่ได้เนาะมันก็หากินเนาะ
ของ
ตอนนี้มันหากินไม่ได้ดอกเพราะว่าสื่อสารมันนั่น
ว่านี่ต้นมะขามมันประจำเลยเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เห็นให้เห็นให้เห็น
เออแต่อันก็นานี่นะเขาเฮ็ดให้เห็นดอก
คือได้เห็นได้เลย
อืม
บักหลาต้องไว้ใช้ขึ้นไปแล้ว
แต่ก็นายผมยายรถ
ต้องไว้ใจมาหาหนูแล้ว
บ่แต่ก็บ่น่ากลัวดอก
อืม
เห็นตอน
เนี่ยอันเนี่ย
สบายเคียง
เออ
ใส่ชุดไทยสบายเคียง
อย่างงามเลยแหละหน้าตา
จ้า
อืม
อย่างดีบ่
ผมยาวตกตูดเนี่ย
อ่ะ อืม
อืม มันเดียวกัน
ประกาศมาแล้วก่อน ไปว่า
ย้อน
ยาอะไรยังไปผู้เดียวไปเบิ่งงัวเพิ่นนะ
ที่เห็นเนาะครับไปครับมาไฟรถมันไปดับตรงนั้นพอดีเอาอยู่ดีก็ดับพึบเนาะ
อืม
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 พอถ้าครับออกจากต้นนั้นมามันมาแจ้ง
อืมเนี่ย
จนได้ถามไอ้รอนเนาะว่า
อืม
ต้นนี้มีอะไรวะเหรอเห็นอะไรไหมวะเหรอ
อืม
แต่ร้อนเนี่ยบ่หนี้ตูดปีชาติเลยเด้
เห็น บนนี้อะไรเหรอ
อ่ะ
อืม
ที่แรกมันกลับบ้าน
เออมันกลับบ้านที่แรก
อืม พวกบอกแตงพวกบอกแอทำน้อยมานอนกระท่อมเนี่ย
มันกลัวกันเหรอ
ลากขาได้พวกโด่งเนี่ย
อืม
ลากขาได้เลยลากขา
ขาลาไป
เออได้ยินอยู่อันเนี่ย
เออ
อืม
เวลาขาลงกระทอมเลยว่ะ
เออราคาลงกระท่อมเลยเด้
อืม พวกเจ้านอนบ่ย้านเนาะ
บ่
อืม
ที่เจ้าของน้าเจ้าของเนาะ
เจ้าของอ๋อ
อืม
ของที่
คักเนาะโอ้ยบ่แล้ว
มีญาติเรา
เห็นแล้ว
ก็ปกปักรักษาเจ้าของน้าแต่เนาะ
อืม
งานกูจะมันนอนคนเดียวได้
เราก็เท่ากับเจ้าของน้าตัว
อืม
มีญาติอย่างเดียว
กบเด้อไปนอนในอู่คอกโคกโกนแต่ตีห้าข่อยนอนข้างเชิงยา
อืม
เพิ่นได้ยินคนนอนโกนแหม
อืม
เพิ่นว่าเจอแล้วเพิ่นก็เฉย
อืม
ข่อยก็
ไปอยู่ลองบอกขึ้นมา
ได้ยินข่อยก็บ่เว้าให้ยาบ่ท่วง
ดีก็การดี
จ้า
ตอนปู่ข่อยก็แฮงเลยยา
อืม
มีสโลมัน
ยายบ่ายก็เจอ
อ่ะ
มาตัดอ้อยไปแต่เช้าไปผู้เดียว
อืม
กุกกักกุกกัก ไอ้นั่นมายายบ่าบ่กล้ามาผู้เดียวเลยย้าน
อ่ะ
เขาใช้ทินเจ้าที่เจ้าทางที่เจ้าว่าอะไรเงี้ย
โอ้ยแต่ก่อนแม่เราเลี้ยงผ้าหวาน ก่อนแห้งกว่านี้
อู้ปูเสียบกากมือได้ส้มตำหลายชิ้น
อืม
โอ้ที่บ่ได้กินหลายปานนี้ ได้กระเสียบเมิดเบิ่งกับข้าวอะ
เนี่ย ตักให้ยายจากบ้านนะ ส้มตำนะ เอาตอนนะมื้อนะตอนกลางมื้อนะ
อืม
อะไรบ่
ไปจากก็เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะ ยากก็ชอบกันแน่นอนกับตำ
ร้านนี่ให้อี หนึ่งตำให้กินคนเดียวครกนึงอ่ะ
เจ้าเนาะ
สาธุ
กินบัดเลยแม่ปะทู
เอาเว้ยยังเนาะ
ย่ามันร้อนอะอะไรก็อร่อย
เขาเอียกก้อนบักไงนึงเด้
อืม เดี๋ยวก็ถามว่าเขาทำกินได้ไหมได้
น้ำบู
มันทำกินอีก
อืม
เพราะมันอ้วนอยู่นี่
อืม
เอากันแล้ว เรียกว่าเห็นกันทุกคนเนาะมาเนาะ
เห็นถ้าต่างๆนาเขามายิ่งเห็นดี
อืม
หึ
หน้าแปลกๆมาเพราะเอาเลย
อืม
นาแปลกๆมาเนี่ย
อืม
อืม
นะ กินอีกเด้อเอา
อิ่มนะ
ยังไงก็เห็น
แต่ก่อนต้นทมเป็นหูเท่านี้เด้อ หูจางปัง
อืม
อืม
หุบได้นะ
อืม
เห็นหมดแล้ว
น้ำไม่ไหม้มาว่าเนาะเจอเห็นคน
อืม
คำ
นะกระตุก
ไล่เขาบ้านมันตื่นไหมยาแบบนี้
กระตุกไป
มาอยู่นาน
ไหนแก้วแก้วอยู่ไหน
บ่
ๆนะ
ไหนแก้วแต่หนึ่งแก้วให้ปูอยู่
ถ้าไปนอนนะบ้านคืนนึงก็อยากนอนนา
อืม
อยากนอนนาคืนสองคืนก็อยากนอนบ้าน
อืม
ถ้าอยากนอนบ้านก็พูนขึ้นไปพูน
อืม
อืม
ขึ้นมันเลาะหัวทางออกอืม
หัวนะ
คลิปนี้ก็ สาวอยู่ก็ขอฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคุยสารนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ